ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่โมโนเน็กได้ส่งมอบขวดพลาสติกใสจากการรับบริจาคภายในองค์กรให้แก่โครงการแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีค่ะ โมโน เน็กซ์สานต่อโครงการโมโน เน็กซ์ แคร์แยกแคร์โลกเพื่อสนับสนุนให้บุคลากรและประชาชนทั่วไปให้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านการแยกขยะและนำส่งต่อเพื่อช่วยเหลือสังคมล่าสุดคุณกิติศักดิ์ พุกเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารองค์กรบริษัทโมโน เน็กซ์จำกัดมหาชนเป็นตัวแทนคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทในเครือโมโน เน็กซ์ส่งมอบขวดพลาสติกใสน้ำหนักรวมกว่า 95 กิโลกรัมให้แก่โครงการแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสุธีเปรมบุญผู้บริหารกลุ่มงานด้านสิ่งแวดล้อมสำนักกิจการนักศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เป็นผู้แทนรับมอบณโมโน เน็กซ์ออฟฟิศถนนชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีโดยทางโครงการแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีจะนำขวดพลาสติกที่บริจาคนำไปแปรสภาพผลิตเป็นชุด PPE Level 2 ส่งมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ต่อไปซึ่งทางโมโน เน็กซ์ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วตามเป้าหมาย โมโน เน็กซ์ แคร์และ ESG ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ